สวัสดีค่ะ พบกับรายการ We Are Soldiers รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ผู้บัญชาการทหารบกจึงได้ส่งสารอวยพรปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กำลังพลทหารและตำรวจตระเวนชายแดน และขอบคุณที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศ ดูแลพี่น้องประชาชน ขับเคลื่อนภารกิจของกองทัพบกตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้บรรลุผลสำเร็จตามความมุ่งหมายอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ได้ส่งความสุข ความปรารถนาดี ความระลึกถึงและความห่วงใย โดยในสารอวยพรปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับกำลังพลทหารและตำรวจตระเวนชายแดน มีใจความสำคัญว่า ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมากำลังพลทุกนายเป็นกลไกสำคัญ ที่ขับเคลื่อนภารกิจของกองทัพบก ให้บรรลุผลสำเร็จตามความมุ่งหมายในการพิทักษ์รักษาความมั่นคงของรัฐและสถาบันหลักของชาติ ตลอดจนการพัฒนาและป้องกันประเทศจากภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่มีความหลากหลาย โดยใช้สรรพกำลังและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเต็มขีดความสามารถ พร้อมกับบูรณาการความร่วมมืออย่างแน่นแฟ้นกับทุกภาคส่วน เหล่าทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แม้ในหลายโอกาสจะต้องปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยงอันตรายและในภาวะวิกฤตกำลังพลทุกนายได้ปฏิบัติหน้าที่อันมีเกียรติ ด้วยหัวใจที่ทุ่มเทเสียสละ โดยไม่เหน็ดเหนื่อยย่อท้อต่ออุปสรรคและภัยอันตราย โดยผู้บัญชาการทหารบกได้ชื่นชมและขอบคุณกำลังพลทุกนายมาณโอกาสนี้ สำหรับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทัพบกยังคงมุ่งมั่นดำเนินภารกิจตามบทบาทหน้าที่ เพื่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยของประชาชน จึงขอเป็นกำลังใจให้กำลังพลทุกนาย ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เป็นทหารอาชีพที่มีความแข็งแกร่ง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ มีระเบียบวินัย ความสมัครสมานสามัคคี ความซื่อสัตย์สุจริต ดำรงตนอยู่บนความไม่ประมาท และคำนึงถึงความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน ด้านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้ตรวจเยี่ยมพร้อมมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่กำลังพลหน่วยรบพิเศษที่จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานตลอดปีที่ผ่านมาค่ะ พลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้ช่วยผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเดินทางตรวจเยี่ยมพร้อมนำของขวัญปีใหม่จากกองทัพบกมอบให้แก่ข้าราชการกำลังพลศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษณสนามศรีหราชเดโชหน้ากองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีโดยมีพลโทณัฐวุฒินาคานครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพร้อมคณะนายทหารรบพิเศษให้การต้อนรับ โดยผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้ช่วยผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้พบปะเยี่ยมเยียนกำลังพลหน่วยรบพิเศษส่งมอบของขวัญปีใหม่จากกองทัพบกให้แก่ผู้แทนหน่วยซึ่งมีกำลังพลปฏิบัติราชการสนามตามแนวชายแดนร่วมเป็นผู้แทนในการรับมอบเพื่อส่งต่อให้แก่ทหารหน่วยรบพิเศษทั้งในที่ตั้งปกติและผู้ซึ่งปฏิบัติภารกิจในการป้องกันประเทศตามแนวชายแดนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ทหารนักรบพิเศษทุกนายในการปฏิบัติงานในห้วงปีที่ผ่านมาในโอกาสนี้นะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้อ่านสารอำนวยอวยพรปีใหม่จากผู้บัญชาการทหารบกที่มีถึงกำลังพลกองทัพบกทุกนายอีกด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะคะได้จัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่ทรงแต่งตำราปืนใหญ่เล่มแรกทำให้เหล่าทหารปืนใหญ่ได้มีการพัฒนาหน่วยต่อเนื่องจวบจนถึงปัจจุบันค่ะ ที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีพลเอกภูมิพัฒน์จันทร์สว่างประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันทหารปืนใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งการทหารปืนใหญ่และสดุดีวีรกรรมของทหารปืนใหญ่แก่ผู้กล้าหาญทั้งในอดีตและปัจจุบันที่ได้ทุ่มเทเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติให้อยู่มาจนถึงปัจจุบันโดยมีพลเอกวิสันติสะศรีดากรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกในฐานะอดีตผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ร่วมในพิธี ในโอกาสนี้นะคะประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกได้มอบของที่ระลึกแสดงความยินดีแก่นายทหารปืนใหญ่ที่ได้รับพระราชทานยศทหารชั้นนายพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถของผู้ตรวจการทางอากาศของกองทัพบกชั้นกิตติมศักดิ์พร้อมกันนี้ยังได้มอบเงินกองทุนสวัสดิการทหารปืนใหญ่เงินช่วยเหลือบุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพลให้เป็นสวัสดิการแก่ข้าราชการและครอบครัวของหน่วยทหารปืนใหญ่ทั่วประเทศอีกทั้งยังมอบโล่การประเมินผลการฝึกเป็นหน่วยกองพันทหารปืนใหญ่สนามและกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วย นอกจากนี้ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกยังได้ชมนิทรรศการเกี่ยวกับผลงานวิจัยและนวัตกรรมของเหล่าทหารปืนใหญ่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สำหรับทหารปืนใหญ่ถือเอาวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปีเป็นวันทหารปืนใหญ่ซึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยแปดสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแต่งตำราปืนใหญ่ว่าด้วยประวัติศาสตร์ทหารปืนใหญ่ การฝึกทหารปืนใหญ่แบบใหม่ รวมทั้งการสร้างปืนใหญ่และการทำดินปืน ทั้งยังทรงอุทิศพระองค์เป็นแม่กองฝึกหัดทหารปืนใหญ่ และทำการฝึกสอนทหารปืนใหญ่ด้วยตนเองตลอดมา ทรงจัดตั้งหน่วยทหารปืนใหญ่ประจำการ โดยใช้กำลังพลผู้อาสาสมัคร ทรงบังคับบัญชาหน่วยทหารปืนใหญ่และคลุกคลีกับกิจการทหารปืนใหญ่มาตลอดเวลากว่า สามสิบ ปี ทรงอุทิศพระองค์ให้กับทหารปืนใหญ่ตลอดพระชนชีพ ทหารปืนใหญ่จึงได้ยกย่องพระองค์ท่านเป็นพระบิดาแห่งทหารปืนใหญ่ สืบมาจนถึงทุกวันนี้ ไปต่อกันที่กองทัพภาคที่สี่ค่ะ แม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมพัฒนาขีดความสามารถการนำหน่วยให้กับปลัดอำเภอหัวหน้าชุดคุ้มครองตำบลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มีประสิทธิภาพพร้อมดูแลพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ที่โรงยิมกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พลโทสารติสกุลตนาค แม่ทัพภาคที่สี่ และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ เป็นประธานพิธีปิดการฝึกอบรมพัฒนาขีดความสามารถการนำหน่วย ให้กับปลัดอำเภอหัวหน้าชุดคุ้มครองตำบล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่หนึ่ง เพื่อให้มีทักษะมีภาวะผู้นำ สามารถที่จะนำหน่วยในการดูแลพื้นที่รับผิดชอบภารกิจเชิงรับทดแทนกำลังเจ้าหน้าที่ทหารได้ สำหรับการฝึกอบรมพัฒนาขีดความสามารถการนำหน่วยให้กับปลัดอำเภอ หัวหน้าชุดคุ้มครองตำบลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่หนึ่ง จัดโดยกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการฝึกอบรมให้กับปลัดอำเภอ ที่บรรจุอัตราในโครงสร้างศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ ตำแหน่งหัวหน้าชุดคุ้มครองตำบล ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพื่อเพิ่มศักยภาพความเป็นผู้นำหน่วย ให้กับปลัดอำเภอหัวหน้าชุดคุ้มครองตำบล ให้มีคุณลักษณะทางทหาร มีความสามารถในการนำหน่วย สร้างการบังคับบัญชากำลังพลภายในหน่วย การกำกับดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา และการบริหารจัดการหน่วยให้เป็นระบบ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติภารกิจเชิงรับ โดยมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยกำลัง และเพิ่มความรู้เกี่ยวกับมาตรการรักษาความปลอดภัย ทั้งแผนการปฏิบัติภารกิจในทุกระดับ ทุกสถานการณ์สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติภารกิจให้สอดคล้องกับนโยบายสำคัญ ทางนโยบายผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ และภารกิจเกิดความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป
ที่ผ่านมาผมอาจจะเป็นเด็กเกเร ทำตัวไม่ดีทำให้พ่อแม่รู้สึกเสียใจไปบ้างแต่วันนี้ผมจะนำความสำเร็จนี้ไปให้พ่อกับแม่ได้โอบกอดและรับไว้ในอ้อมกอดของพ่อกับแม่ครับ
เราคือทหารอาชีพ เราไม่ได้มีอาชีพเป็นทหาร ก็คือต้องยึดมั่นในอุดมการณ์ของกองทัพบก คือทำภารกิจทุกอย่าง เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชน ขอให้ทุกคนยึดมั่นในอุดมการณ์นี้ นะแล้วก็ทำงานเพื่อสิ่งเหล่านี้ เพราะเราเป็นข้าราชการ ด้านความมั่นคง ที่จะต้องปกป้องปกปักร่วมกันรักษาและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราเป็นทหารมาทวนหลัก นะ เป็นพวกหน่วยขนาดเล็ก
อยากฝากถึงพ่อกับแม่และญาติพี่น้องที่คอยผมอยู่ทางบ้านนะครับ ถึงแม้วันนี้ท่านจะไม่ได้เดินทางมาดูผมประดับยศ แต่ผม ก็ทำสำเร็จแล้วครับ ผมจะเอาความสำเร็จนี้ไปฝากพ่อกับแม่ที่บ้าน แล้วเจอกันนะครับ พ่อกับแม่ขอบคุณครับ
เขาก็ภูมิใจเพราะว่าละออนที่เขาเขาสอนมาเนาะมันก็เป็นคนดี คนหนึ่งเองอะ เวลาเขาบอกอย่าฟังเขาก็ดีใจก็ดีว่า เวลาเขาบอกอย่างเนี่ยมันเป็นคนที่ว่าบัลลึกเป็นคนที่เชื่อพ่อเชื่อแม่อีกอะ เขาก็เป็นเป็นคนที่ว่าเออเป็นคนคนคนดีคนหนึ่งก็ว่า พ่อก็สนับสนุนว่าเออเป็นคนดีเขาก็ว่าทุ่มให้แก เพื่อที่เท่าที่พ่อจะเสาะเงินเสาะทองให้แกได้ดีที่สุดเองอะ
ด้านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะคะวันนี้ได้จัดพิธีปิดหลักปิดการฝึกหลักสูตรจัดตั้งไทยอาสาป้องกันชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พลโทอนุชาชุ่มคำผู้อำนวยการสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกหลักสูตรจัดตั้งไทยอาสาป้องกันชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งดำเนินการขึ้นเพื่อเสริมสร้างให้ผู้เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อย คนมีความตระหนักรู้ในหน้าที่ที่ต้องร่วมกันพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกทั้งยังสร้างความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่การสำนึกความรักชาติโดยผู้เข้ารับการอบรมจะได้เข้ารับฟังการบรรยายจากวิทยากรด้านความมั่นคงฝึกการทำงานเป็นทีมการดำรงชีพในป่าร่วมกิจกรรมรอบกองไฟโดยการจัดอบรมดำเนินการขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กองพันทหารสื่อสารที่ หนึ่งร้อยสอง กรมทหารสื่อสารที่ หนึ่ง ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน จังหวัดสมุทรสาคร ด้วยความมุ่งหวังให้มวลชนที่ผ่านการอบรมในครั้งนี้ เป็นหนึ่งฟันเฟืองในการร่วมกันป้องกันภัยคุกคามด้านความมั่นคง ภายใต้หลักการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงซึ่งจะทำให้ภารกิจด้านความมั่นคงเกิดผลสัมฤทธิ์และประโยชน์สูงสุดของทางราชการ คุณผู้ชมคะกองทัพบกยังคงช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะโดยล่าสุดกองทัพภาคที่หนึ่งได้ร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่วัดบันไดช้างตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์แม่ทัพภาคที่หนึ่งได้มอบหมายให้พลตรีพิสิทธิ์มหิงเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งร่วมกับคุณพงษ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ในการมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบอุทกภัยให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยตามที่ได้เกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาส่งผลให้ทั้งสี่ตำบลของอำเภอเสนาถูกน้ำท่วมทั้งหมดรวม หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่บ้านค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนามีประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ ห้าร้อย หลังคาเรือน ซึ่งปัจจุบันนะคะระดับน้ำได้ลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่หนึ่งก็ยังมีความห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้จึงได้นำกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์จากกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเจ็ด กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เข้าช่วยเหลือตั้งแต่เริ่มมีสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่งและเกิดอุทกภัยพร้อมกับจัดชุดช่างเข้าดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายเพื่อให้ประชาชนกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติค่ะ คุณผู้ชมคะไปดูภารกิจของกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งกันบ้างค่ะ หน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพกองกำลังผาเมืองได้จัดกำลังพลจำนวนสี่ชุดปฏิบัติการทำการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบบริเวณบ้านขอบดงตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่และได้ตรวจพบกระเป๋าเป้ดัดแปลงจำนวนแปดใบ จึงได้ทำการตรวจสอบพบภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือไอซ์เป็นห่อสีเขียวซึ่งคาดว่าจะเป็นยาเสพติดที่หลงเหลือจากการปะทะกับกลุ่มขบวนการยาเสพติดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยพบอยู่ห่างจากจุดที่เกิดการปะทะประมาณหนึ่งกิโลเมตรไปทางทิศเหนือปัจจุบันนะคะหน่วยได้ดำเนินการส่งของกลางดังกล่าวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรฝางเพื่อทำการบันทึกตรวจยึดของกลางและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในขณะเดียวกันค่ะหน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพกองกำลังผาเมืองได้จัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณช่องทางสันเขาคอกแพะตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่และในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ค่ะได้ตรวจพบกลุ่มผู้ต้องสงสัยเดินเท้าลัดเลาะเข้ามาตามเส้นทางธรรมชาติจึงทำการตรวจค้นผลการปฏิบัติพบเป็นผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายสัญชาติเมียนมาจำนวนหกรายจากการสอบถามนะคะให้การว่าได้เดินทางมาจากเมืองตองยีประเทศเมียนมาลักลอบเดินเท้าเข้ามาเพื่อจะเดินทางไปหางานทำในจังหวัดเชียงใหม่โดยเสียค่าจ้างให้กับผู้นำพาคนละ หนึ่งหมื่น บาทหน่วยจึงได้นำผู้ต้องสงสัยขออภัยค่ะหน่วยจึงได้นำผู้ต้องหาส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนาหวายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป มาดูกิจกรรมดีๆที่หน่วยทหารได้จัดขึ้นให้กับประชาชนนะคะโดยเฉพาะเด็กนักเรียนและเยาวชนค่ะ กองพันทหารม้าที่ สามสิบ กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ได้ให้การต้อนรับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สี่และปีที่ห้าในโอกาสเข้ามาศึกษาและดูงานด้านการฝึกภายในกองพันทหารม้าโดยเน้นในเรื่องของทหารม้ามีหน้าที่อย่างไรซึ่งนักศึกษาวิชาทหารได้ให้ความสนใจในการปฏิบัติและได้ทราบถึงภารกิจและหน้าที่ของทหารอีกทั้งยังได้ประสบการณ์ต่างๆภายในหน่วยทหารอีกด้วยซึ่งถือเป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาที่ได้สั่งการให้สนับสนุนภารกิจของสถานศึกษาเพื่อสร้างโอกาสและเป็นส่วนหนึ่งในการสอนความรู้ให้กับนักศึกษาวิชาทหาร ขณะที่กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์โดยกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบสาม กรมทหารม้าที่ห้ารักษาพระองค์ได้จัดชุดวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องการป้องกันอัคคีภัยการปฐมพยาบาลการขับขี่ยานพาหนะอย่างปลอดภัยและการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุกราดยิงในโรงเรียนให้กับนักเรียนโรงเรียนร่วมจิตประสาทซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี นอกจากนี้นะคะกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์โดยกองพันทหารม้าที่สิบเจ็ดกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ยังได้ทำการประชาสัมพันธ์การรับสมัครบุคคลพลเรือนเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ณ หอประชุมโรงเรียนท่าหลวงวิทยานุกูลตำบลท่าหลวงอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีคลิปวิดีโอแสดงการสาธิตการส่งกลับด้วยอากาศยานของกองพันเสนารักษ์ที่หนึ่งที่ได้จัดแสดงให้กับเจ้ากรมแพทย์ทหารบกและคณะในโอกาสตรวจเยี่ยมการฝึกของนักเรียนแพทย์ทหารชั้นปีที่หกรุ่นที่ สี่สิบสาม จะน่าสนใจอย่างไรติดตามชมด้วยกันค่ะ
It's the truth that in love and war, worlds collide and hearts get broken. I wanna live like I know I'm dying. Take up my cross, not be afraid. Is it true what they say? The words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got ten in my pocket that'll bend your locket. I'm tired of all of these rockets saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change. Creeps in like a thief in the night, without a sign, without a warning. We are ready and prepared to fight. Raise up your swords, don't be afraid. Is it true what they say? The words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got ten in my pocket that'll bend your locket. I'm tired of all of these rockets saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change. This is a warning. Like it or not, I break down like a record.
คุณผู้ชมคะเรายังคงอยู่กันที่การใช้ยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกนะคะโดยเฉพาะการนำอากาศยานมาใช้อย่างคุ้มค่าในทุกภารกิจค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คืออากาศยาน Black Hawk รุ่น M ซึ่งได้บรรจุเข้ามาประจำการใหม่จำนวน สี่ เครื่อง และได้ติดตั้ง Rescue Hoist มาด้วย ซึ่งขณะนี้ในพื้นที่ดังกล่าว ได้มีการฝึกนักเรียนแพทย์อยู่แล้ว หน่วยจึงได้ประสานเพื่อแสวงประโยชน์ในการฝึกทบทวน Hoist Operation และการส่งกลับสายแพทย์ ทั้งนี้เป็นการให้นักเรียนแพทย์ที่เข้ารับการฝึก ได้มีความเข้าใจและความชำนาญ หากจะต้องปฏิบัติภารกิจจริงๆ และยังถือเป็นการนำยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะอากาศยานมาใช้งานอย่างคุ้มค่าอีกด้วย วันนี้ในอดีต สิบหก ธันวาคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายกับรายการ วี อาร์ Soldiers ค่ะ สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ประเทศไทยได้เข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติลำดับที่ ห้าสิบห้า หลังจากที่สหประชาชาติก่อตั้งมาได้หนึ่งปี โดยดิเรกชัยนาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในขณะนั้น ได้ชี้แจงเหตุผลของการเข้าร่วมเป็นสมาชิกไว้ว่า เพื่อความมั่นคงของไทย และเพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศเก่าแก่ชาติหนึ่ง ตลอดจนเพื่อหวังให้ไทยได้รับความช่วยเหลือจากสหประชาชาติในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม รวมถึงเพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยประสงค์จะร่วมมือในการสร้างสันติภาพและความมั่นคงของโลกอย่างจริงจัง สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คาซัคสถาน หนึ่งใน สิบห้า รัฐของสหภาพโซเวียต ได้ประกาศเอกราชเป็นรัฐสุดท้ายจากสหภาพโซเวียต และมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐคาซัคสถาน หลังจากที่ดินแดนแห่งนี้ถูกปกครองโดยสหภาพโซเวียตมานานหลายทศวรรษ โดยสาธารณรัฐคาซัคสถาน เป็นรัฐข้ามทวีป ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียกลาง และกินพื้นที่บางส่วนของทวีปยุโรปตะวันออก สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทอง ในการแข่งขันเรือใบประเภทโอเค แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งทรงเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแหลมทอง หรือหรือกีฬาซีเกม ครั้งที่สี่ ในพิธีปิดการแข่งขัน ณ สนามสุพัชลาไสย และเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติเผยแพร่ และส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการกีฬา คณะรัฐมนตรีจึงกำหนดให้เป็นวันกีฬาแห่งชาติ หมดเวลาของ วี อาร์ Soldiers แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุมและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ